มันม่วงที่นึ่งสุกแล้วเนี่ยค่ะ เราก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ เอามาโรยด้านหน้า ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้ก็มีเมนูขนมไทยทำง่ายๆมาฝากค่ะ เป็นเมนูขนมตะโก้มันม่วง เราเอามันม่วงมาทำเป็นตัวขนมนะคะ แล้วก็ราดกะทิหนาๆเยอะๆเลย รสชาติก็จะหอมมันยิ่งขึ้น ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของตะโก้มันม่วงค่ะ เราจะแยกออกเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือส่วนของตัวขนมแล้วก็หน้าขนม มาดูส่วนแรกกันก่อนค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า มีแป้งมัน มันม่วงเอาไปนึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มีน้ำสะอาด ส่วนของหน้าขนมก็จะมีน้ำตาลทราย แป้งมัน เกลือ มันม่วงนึ่งสุกแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับตกแต่งด้านหน้าค่ะ แป้งข้าวเจ้า หัวกะทิ แล้วก็น้ำสะอาด ส่วนผสมทั้งหมดมีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำตัวขนมก่อนค่ะ ก็เตรียมชามผสม ใส่น้ำสะอาดลงไป ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน คนแป้งให้ละลายน้ำเลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมกระทะสำหรับกวน แล้วก็ตะแกรงตาถี่ เอาแป้งที่ผสมน้ำไว้แล้ว เทใส่ตะแกรงเลยค่ะ กรองเผื่อมีลูกแป้งที่ไม่ละลายนะคะ จะได้รู้ค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟแล้วก็กวนแป้งแบบนี้นะคะ โดยใช้ไฟกลางถึงไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไป ไม่งั้นแป้งจะไหม้ก่อนค่ะ ค่อยๆกวนแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบนะคะ พอเรากวนไปสักพักหนึ่งแป้งก็จะเริ่มข้นแบบนี้นะคะ กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ อย่าหยุดมือนะคะ พอแป้งข้นแบบนี้แล้วนะคะ ให้ใส่มันม่วงลงไปเลย แล้วก็กวนให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันข้นเกินไปก็ให้เติมน้ำได้นะคะ ตอนนี้ให้กวนให้แป้งสุกเลยค่ะ วิธีสังเกตว่าแป้งสุกนะคะ ก็คือแป้งมันจะใสขึ้น หรือไม่ก็ลองชิมรสชาติดูก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีรสชาติมันๆนี้ก็คือได้แล้วค่ะ ส่วนความหวานนะคะ ก็ปรับได้ตามชอบ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เลย แป้งก็จะข้นประมาณนี้เลยค่ะ ทีนี้ให้ลองชิมรสชาติดูนะคะ ชิมเพื่อจะได้รู้ว่าแป้งสุกแล้วหรือยังค่ะ ถ้าไม่มีรสมันนี่คือได้ละ รสมันหมายถึงแป้งนะคะ ที่เป็นมันๆค่ะ ไม่ได้หมายถึงรสมันม่วงนะคะ แต่ว่าหมายถึงรสของแป้งที่มันไม่มีความมันๆเหมือนแป้งดิบอะไรประมาณนั้นค่ะ เนี่ย หรือไม่ก็เนี่ยค่ะ ดูแป้งใสเนี่ยค่ะ ได้ละ ประมาณนี้ มันม่วงเราต้องการให้เป็นชิ้นๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องให้เละค่ะ เวลาที่กินก็จะได้มีรสของมันม่วงด้วย ปิดไฟเลย เดี๋ยวเราไปหยอดตัวขนมใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ต่อมาก็เตรียมพิมพ์ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ เราก็จะตักขนมหยอดลงไปเลย เวลาหยอดพยายามอย่าให้โดนปากถ้วยนะคะ ไม่งั้นเวลาที่หยอดกะทิมันจะไม่ค่อยสวยค่ะ ขนมตะโก้ที่เราหยอดเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อน เดี๋ยวไปทำหน้าขนมแล้วก็มาหยอดอีกทีหนึ่งค่ะ เตรียมชามผสมใบเดิม ที่เราผสมแป้งตอนแรกนะคะ ก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน คนให้แป้งพอละลายก่อน แล้วเทหัวกะทิใส่ตามลงไปเลยค่ะ เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ก็เทผสมลงไปเลย เตรียมกระทะแล้วก็ตะแกรงสำหรับกรองค่ะ เทแป้งหัวกะทิที่เราผสมเมื่อกี้ใส่ลงไปเลย กรองจะได้รู้ว่าไม่มีลูกแป้งแล้วนะคะ แป้งจะได้ละลายง่ายค่ะ ไม่มีเป็นก้อนๆนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟอ่อน แล้วก็คนไปมาแบบนี้นะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป เกลือค่ะ หน้าขนมจะออกเค็มๆหวานๆนะคะ แต่ว่าจะให้เค็มนำนิดนึงค่ะ เราก็จะกวนจนกะทิข้นเลย เราก็จะกวนให้ข้นประมาณนี้เลยค่ะ ปิดไฟเลย ลองชิมรสชาติดูได้นะคะ ให้ออกหวานๆเค็มๆค่ะ แต่ว่าเน้นว่าต้องเค็มนิดนึงนะคะ เวลาที่กินกับตัวขนมจะได้เข้ากันพอดีค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปหยอดหน้าขนมกันเลยค่ะ ตักหน้าขนมหยอดลงไปเลยค่ะ ต้องหยอดตอนที่ร้อนๆนะคะ มันถึงจะหยอดได้ง่าย ถ้าไว้เย็นมันก็จะเซตตัวค่ะ เขย่านิดนึง แล้วแต่ว่าใครชอบหน้าหนาแค่ไหนก็จัดได้เลยนะคะ พอเราหยอดหน้าขนมเสร็จแล้ว เราก็จะโรยมันม่วงลงไปค่ะ เพื่อตกแต่งด้านหน้านิดหน่อยนะคะ มันม่วงที่นึ่งสุกแล้วเนี่ยค่ะ เราก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ เอามาโรยด้านหน้า พอแต่งหน้าเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นนิดนึงค่ะ แล้วค่อยปิดฝานะคะ ตะโก้มันม่วงก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ตะโก้มันม่วงค่ะ กินถ้วยเดียวอิ่มเลย ถ้วยใหญ่มากๆนะคะ ดูความหนาของตัวกะทิก่อน ค่อนข้างหนา ตัวนี้แหละที่ทำให้ขนมอร่อยค่ะ เพราะมันจะมีความหวาน มีความมัน มีความเค็มนะคะ ซึ่งตัดกับตัวขนมซึ่งมีรสชาติหวานอย่างเดียวค่ะ เวลาที่กินนะคะ ก็ต้องกินทั้งสองส่วนเลย ทั้งส่วนตัวขนมแล้วก็ส่วนของหน้าขนมนะคะ นี่ จะเป่าทำไมเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ร้อนเนาะ มีความหวาน มีความมัน เพราะว่าเราใส่มันม่วงเยอะมากๆเลยนะคะ มันจากกะทิแล้วก็มันจากมันม่วงด้วย ส่วนหน้าขนมเนี่ยมาเจาะเค็มๆหน่อยๆค่ะ อร่อยอ่ะ แช่เย็นๆยิ่งอร่อยเลยค่ะ มันแบบว่าสะใจอ่ะ มันม่วงแบบว่าเยอะทุกส่วน เยอะทุกคำ กินคำไหนก็เจอมันม่วง ถ้าใครที่ไม่มีถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ จะใช้เป็นกระทงใบตอง กระทงใบเตยก็ได้ ก็จะเพิ่มความหอมไปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ